เป็นไงคะ ผลที่ยังไม่เป็นทางการ
มีมีความชัดเจนบ้างในระดับหนึ่งอ่าอย่างน้อยที่เมื่อกี้คุณเฟิร์นรายงานไปนะครับว่า
ค่ะ อือหือ
โอกาสที่จะเป็น blue wave นะฮะหรือว่าพรรคเดโมแครตเนี่ยได้คะแนนคลุมทั้งสองสภาเนี่ย
อือหือ
มันลดลง
ค่ะ
นะครับถ้าเราดู ตลาด สหรัฐเมื่อคืนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะเรียกว่า
อืม
ปรับตัวไปทางด้านของที่จะไม่ใช่ blue wave ละอ่าคราวนี้สิ่งที่เรารออยู่คือว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีนะครับซึ่งก็น่าจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งแต่ถ้าเราดูตรงนี้เนี่ยการที่วันจริงๆวันนี้สิ่งที่เราทำได้ได้ดีที่สุดหรือใกล้เคียงที่สุดก็คือว่าถ้าเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
สภาที่เป็น split เนี่ย
อืม
แล้วบวกกับโอกาสของสองคนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
คืออย่างน้อยถ้าเรามองว่าถ้าสภาเป็น split เนี่ยแปลว่านโยบายทั้งสองพรรคเนี่ยต้องหานโยบายที่ร่วมกันถูกไหมฮะถ้า
ค่ะ
คนใดคนหนึ่งเนี่ยมันก็คงจะยากขึ้นนะครับงั้นการต่อรองอะไรต่างๆก็คงก็คงเกิดขึ้นอ่า
อืม เกิดขึ้นเช่นที่ผ่านมา
เช่นที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นฉะนั้นตรงนี้ถามว่า ผลต่อตลาดจะเป็นไงผมว่าผลต่อตลาดก็จะเรียกได้ว่าไม่สุดโต่งเหมือนกับก่อนหน้านี้นะฮะเช่น ถ้าคนบอกว่าเออถ้าเกิดว่าได้ทั้งเป็นทั้ง blue wave ด้วยเป็นทั้งคุณไบเดนด้วยเนี่ยโอ้โหดอลลาร์คงจะคงจะอ่อนนะฮะพันธบัตรสหรัฐอัตราดอกเบี้ยคงจะปรับขึ้นเยอะเพราะว่าต้องกระตุ้นต้องกู้เงินแต่ว่าตอนนี้ภาพมันก็คงจะถอยลงมานะครับสำหรับืผมเอางี้ดีกว่าวันนี้เราเราเรายังคงต้องติดตามแต่โดยโดยสรุปเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่า
ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ ม
ตัวของตลาดการเงินคงจะกลับมาอยู่ในระดับที่เรียกว่ากลางๆมากขึ้นกลางๆมากขึ้น
กลางๆอ่ะไม่ได้เทไปทางไหน
ไม่ได้เทไปทางไหนนะครับแต่ว่า
ค่ะ
สิ่งที่จะเป็นผลเสียกับตลาดในช่วงนี้ก็คงจะมีเรื่องเดียวถ้าเราถ้าเราจะพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งก็คงจะเป็นเรื่องของการฟ้องร้องถ้าเกิดว่ามีการ บอกว่าไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งอันนั้นก็คงจะเป็นอีก
ค่ะ
scenario หนึ่งที่เดี๋ยวคงต้องดูไปแต่ว่าจะเป็น scenario ที่เป็นลบ
อื
นะแต่ถ้าออกมาเป็นภาพแบบนี้ผมว่าภาพตลาดก็จะเริ่มกลางๆขึ้น
ม ค่ะต้องยอมรับว่าเราเองก็
ครับอืม
หาความชัดเจนยากจริงๆตลาดชอบความชัดเจนเหมือนกันนะคะแปลว่าบรรยากาศมันก็จะอึดอัดอึดอัดแบบนี้ไปสักระยะหนึ่งหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ใช่ คือคำว่ากลางๆของผมก็คือว่ากลางๆคือมีผลการเลือกตั้ง
อืม
อ่าซึ่งก็คือจะเป็นจะเป็นบวก
อ่าฮะ
อ่าแต่จะไม่ได้จะไม่ได้บวกเหมือนก่อนหน้านี้นะครับแต่ก็คงจะเป็นบวกแหละแล้วก็
อืม ค่ะ
พอคืออย่างนี้ดีกว่าผมผมคิดว่าสถานการณ์ของโลกของการลงทุนตรงนี้มันไม่สามารถจะบอกได้ว่าอะไรขาวอะไรดำ
อืม
คือมันจะมีคนที่ได้และคนที่เสียเสมอ
ค่ะ ในเรื่องเดียวกัน
คือ ในเรื่องเดียวกันคือไม่ว่าคุณทรัมป์มาก็จะมีคนได้แล้วก็จะมีคนเสีย
อืม ค่ะ
คุณไบเดนมาก็จะมีคนได้และจะมีคนเสียเพราะผมเลยต้องใช้คำว่ามันคือ
อ่าฮะ กลางๆมันฟันธงไม่ได้
กลางๆแล้วก็ ใช่แล้วก็ต้อง select ลงไปว่าเออตกลงแล้วเนี่ยถ้าคุณไบเดนมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงคุณทรัมป์มาจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
government เนี่ยมันมันน่าจะ split แหละอ่ะณวันนี้นะยังไม่แน่ใจแต่ว่าโดยภาพรวมๆวันนี้น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืมอืมอืม อือฮึ บรรยากาศดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง
ใช่ใช่
คือสภาล่างพรรคหนึ่ง สภาสูงพรรคหนึ่งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเข็นยากแบบนี้
อืม อืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจสหรัฐ แล้วก็ส่งผลต่อมายังเศรษฐกิจโลกและไทยเนี่ยประเมินยังไงคะ
อืม อืม คือต้องบอกก่อนว่า ผมว่าเศรษฐกิจสหรัฐณวันนี้สิ่งที่ต้องดูที่ดูที่ดูให้ชัดเจนที่สุดเลยคือการแก้ปัญหาเรื่องของโควิด
อืม อืม ค่ะ
นะครับก็ต้องมองว่าคุณไบเดนถ้าเกิดมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาก็คงจะต้องใช้วิธีการที่เขาเชื่อ
อือฮึ
ก็คือเชื่อในเรื่องของการป้องกันเชื่อในเรื่องของการแพทย์นะครับเชื่อในเรื่องของการล็อกดาวน์เชื่อในเรื่องของการทำ
ค่ะ อืม
social distancing มากกว่าคุณทรัมป์แล้วกันเอาเอาเอากันเรียกว่าชัดๆแล้วกัน
ค่ะ อะฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ว่าในช่วงสั้นเนี่ยเศรษฐกิจของสหรัฐเองอาจจะเจอมาตรการล็อกดาวน์ซึ่งผมกำลังพยายามศึกษาแล้วก็เชื่อเชื่อว่าน่าจะเป็นโมเดลที่ยุโรปกำลังพยายามใช้อยู่คือคือมันไม่ได้ปิด
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
คือคือเขามีบทเรียนแล้วล่ะว่าไอ้การปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มัน
ไม่ work
มันหนักไปอันนี้ก็อาจจะปิดบางส่วนแต่ว่าพยายามทำให้มั่นใจได้ว่าจะควบคุม
อือฮึ ค่ะ อืม
การแพร่ระบาดได้นะครับซึ่งผมว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะมั่นใจว่าใช้หน้ากากนี่แหละมันใช้ได้นะฮะ
อือฮึ
social distancing
ค่ะ
มันใช้ได้ในระหว่างที่เรารอ
อืม
วัคซีนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าใกล้ตัวที่สุดที่ที่เราต้องต้องประเมินแล้วจริงๆสำหรับประธานาธิบดีท่านใหม่เนี่ยต้องบอกว่าสี่ปีข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าสองปีแรกเนี่ยมันคือเรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจใช่ไหมฮะ
อือฮึ ค่ะ
ธนาคารกลางสหรัฐก็ออกมาบอกอยู่แล้วว่าดอกเบี้ยมันคงต่ำอีกนาน
อืม
แต่ว่าต้องการมาตรการทางด้านการคลังอ่า
อืม
ข้อที่สองคือมาตรการทางการคลังอ่ะถกเถียงกันนานสุดท้ายนี่ยังไงก็คงต้องออกแหละเพราะว่าไม่มีทางเลือกแต่ออกมาในปริมาณเงินเท่าไหร่เป็น
ค่ะ อืม อาจจะมากแบบที่ต้องการหรือเปล่า
ใช่ซึ่งผมก็เชื่อว่าไม่มากเท่ากับที่ต้องการเพราะเป็นเป็น split government มันก็คงต้องอยู่ตรงอยู่ตรงระดับที่เรียกว่าสองคนเนี่ยเหมาะสมแต่ว่ายังไงก็คงต้องออก
ค่ะ ภายในปีนี้ไหมคะ
เอ่อตอบยากตอบยากไม่กล้าฟันธงถ้าพูดง่ายๆแต่ผมคิดว่าคงไม่นานเพราะว่ามันเป็นสิ่งมันเป็นสิ่งจำเป็นโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าเราเอางี้แต่ว่าถ้ารัฐบาลดำเนินนโยบายในการที่จะมีการประกาศล็อกดาวน์เมื่อไหร่หรือ
อืม อือฮึ อือฮึ ค่ะ
social distancing เมื่อไหร่มันจะกระทบคนทันที
อ๋อ
อ่าอันเนี้ยมันจะกระทบใครมันกระทบคนทำงานอ่า
อือฮึ
มันก็จะต้องมีมาตรการมารองรับอันนี้ผมคิดว่ามันจะไปด้วยกันอ่าอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าถ้ามองในมุมของผมเนี่ยความเหมาะสมของการใช้นโยบายมันต้องมันต้องสมดุลทั้งคู่
อืม ค่ะ อือ
ก็คือถ้าคุณถ้าคุณหยุดกิจกรรมคุณก็ต้องมีตัวช่วยให้คนมีกำลังซื้อหรือมีรายได้ผมผมก็คิดว่าจะจะปีนี้หรือต้นปีหน้าก็คงจะอยู่ในในในช่วงราวๆนี้นะครับ
ค่ะ อือฮึ อืม
แต่ก็แต่ว่าหวังว่าคงไม่นานเพราะว่าการเลือกตั้งอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยหยุด
ค่ะ
นะฮะแต่หลังจากเลือกตั้งออกไปแล้วเนี่ยมันไม่มีเหตุผลที่จะหยุดเพราะว่ามันทราบแล้วเนี่ยว่าใครได้ใครไม่ได้เพราะน่าจะเร็ว
อืม ค่ะ อะฮะ
อาอาจจะตอบว่าโอกาสที่จะเป็นภายในปีนี้ก็อาจจะมากขึ้นถ้าถ้าดูเร็วๆนะครับ
อืม ค่ะทีนี้ถ้าเราประเมินเรื่องของการลงทุนบ้างนะคะถ้าเราเห็นความไม่ชัดเจนกับเรื่องของมาตรการที่จะออกมานะคะ
อืม อืม
อาจจะชัดแน่นอนคือได้ออก แต่ว่าตัวเลขไม่ทราบ
ครับ
แล้วก็ในแง่ของมาตรการอื่นๆที่ชัดๆจากทั้ง
อืม
Republican หรือว่า Democrat เองก็อาจจะต้อง
อืม
balance กันให้ได้เพื่อให้ผลักแผนออกมา
ใช่ ใช่
ตลาดเองจะรับรู้สิ่งเหล่านี้ในมิติไหนคะ
คือคือผมคิดว่าอย่างที่ผมเรียนคือมันก็เริ่มเป็นลักษณะของการ wait and see มันก็เริ่มเป็นลักษณะลักษณะของการที่ผลกระทบไม่ไม่ชัดเจนนะฮะเอาง่ายๆสิ่งที่ผมว่าเป็นนโยบายที่โดดออกมา
อื ม ค่ะ
ของทางคุณโจไบเดนเนี่ยนะครับถ้าเป็น blue wave เนี่ยมันมีโอกาสผลักดันได้เช่นเช่นการขึ้นภาษี
อืม
เช่นการลงทุน
ค่ะ
ใน infrastructure เช่นการไปที่พลังงานทางเลือก climate change ผมว่าอันนี้มันโดดโดดออกมาสำหรับนักลงทุนอย่างเราแล้วกันนะไอ้ภาคภาคอื่นเนี่ยเป็นอาจจะเป็นภาคเศรษฐกิจหน่อย
อือฮึชัดเจนเลย ค่ะ
สามอันนี้ถามว่าจะทำได้เร็วไหมจะทำได้มากไหม
อือฮึ
คำตอบก็คงจะทำไม่ได้เร็วและไม่ได้มากอ่าเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะดีในแง่ของตลาดหุ้นสหรัฐที่อ่าภาษีที่ขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นเร็วและแรงอ่าซึ่งหมายความว่าผลประกอบการอาจจะยังไม่ต้องรีบที่จะมีอ่า
ยากขึ้น อืม อืม ค่ะ
impact
อือฮึ
ฉะนั้นเราคาดกันว่าถ้าเกิดว่ามีการขึ้นภาษีจริงๆผลประกอบการเขาเนี่ยจะหายไปประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้ ค่ะ
อ่าก็แปลว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยที่ปรับตัวลงไปแล้วเนี่ย เพราะกลัวเรื่องนี้ก็อาจจะฟื้นขึ้นมาก่อนอ่าแต่ว่าหมายความว่าภาษีจะขึ้นไม่ได้ว่าจะไม่ขึ้นใช่ไหมแต่อาจจะขึ้นเมื่อไหร่
อืม อือฮึ อืม
อ่านี่ก็จะไปดูกันสองเช่น การลงทุนใน infrastructure
ค่ะ
เม็ดเงินมากๆต้องกู้เงินมากๆ
อือฮึ
พันธบัตรจะออกมาเยอะเงินจะกู้เยอะยิวจะวิ่งขึ้นเร็วก็อาจจะกลับืมา
อ ม
ขึ้นไม่เร็วละอ่าซึ่งการที่ยิวขึ้นไม่เร็วจริงๆก็อาจจะดี
อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คืออาจจะดีกับเรื่องของอ่าภาพรวมเศรษฐกิจเพราะดอกเบี้ยต่ำต้นทุนอ่าดีกับตัวของตลาดหุ้นในมิติหนึ่งคือต้นทุนมันต่ำ
อ่าต้นทุนการเงินต่ำ ค่ะ อือฮึ
อย่างนี้เป็นต้นแต่อาจจะไม่ดีกับ ธนาคารพาณิชย์ในต่างประเทศหุ้นธนาคารพาณิชย์ในต่างประเทศที่รอบนี้
อืม ค่ะ
เราเห็นว่าเอ๊ะทำไมเขาขึ้นมาทั้งๆที่เราก็รู้ว่า เอ็น พี แอล มันยังยังยังสูงอยู่ก็เพราะว่า
สูงอยู่
curve ของดอกเบี้ยเนี่ยมันขึ้นมันก็ส่งผลดีกับกลุ่มธนาคารพาณิชย์โดยตรง
ยิว อืม อืม ค่ะ
ก็อาจจะกลับเป็นภาพด้านลบละอ่าพวกพลังงานที่เป็นน้ำมันพลังงานที่เป็น
ค่ะ
อี วี ที่ดูเหมือนจะไปได้เร็วก็อาจจะถอยกลับมาหน่อยแต่แต่โดยเทรนด์หลักแล้วก็ต้องเรียนว่า
อืม อือฮึ
เราคงยอมรับกันใช่ไหมครับว่า เรื่องพลังงานสะอาดเนี่ยมันคงเป็นสิ่งที่ไปแน่แหละ
ค่ะ อืม ในระยะยาว
มันคงมันคงไม่ถอยกลับมาแล้วล่ะถูกไหมฮะยุโรปก็ไปจีนก็ไปละใช่ไหมมันสิ่งเหล่านี้มันมันสำหรับผมที่อยากจะเรียนคือมันแค่ทำให้มันชะลอหรือมันทำให้แค่ผู้ที่จะมาเร่งมันเนี่ย
อือฮึ
อาจจะมีอัตราเร่งที่มันลดลงแต่โดยเทรนด์น่ะถ้าจะวิเคราะห์การลงทุนก็ต้องวิเคราะห์เทรนด์หลัก
อืม
ว่าจริงๆเทรนด์หลักมันต้องไปทางไหนมันต้องไปทางนั้นแหละ
ค่ะ
มันคงเปลี่ยนไม่ได้โดยโดยเฉพาะยิ่งในภาพของอุตสาหกรรม
อะฮะ ค่ะ
แต่ภาพของนโยบายเศรษฐกิจต้องยอมรับว่าอาจจะเปลี่ยนได้บ้างจากอิทธิพลของ การเป็นเรื่องของการเมืองที่เข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ต้องยอมรับ
อืมอืม แล้วอย่างเรื่องของจีนล่ะคะที่หลายคนตั้งคำถามเหมือนกันเพราะจีนเองเนี่ยก็ออกเรื่องของการประชุมแล้วก็พูดถึงเป้าหมายห้าปีโดยไม่ได้แคร์ว่าใครจะมาเป็นผู้นำก็ชัดเจนว่าเขาจะเดินหน้าของเขาแบบนี้ไม่ว่าไบเดนหรือทรัมป์มา
อืม ครับ อืม ใช่ใช่ อืม อืม
ตอนนี้ถ้าผลออกมาอย่างที่เราเห็นแบบคาดการณ์ได้คร่าวๆว่าไบเดนอาจจะครองสภาล่างแล้วก็เอ่อรีพับลิกันครองสภาสูงนะคะ
อืม อืม
จีนเองนโยบายการค้าระหว่างประเทศซึ่งจะส่งผลกับการส่งออกบ้านเราด้วยนะคะจะเป็นยังไงคะ
ครับ คือผมว่าจีนเนี่ยจะพึ่งพา domestic อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เรื่องของการที่เอ่อเรียกว่าความขัดแย้งหรือว่าสงครามเศรษฐกิจนะฮะหรือว่าสงครามทางการเมืองของจีนกับอเมริกาก็คงไม่จบอย่างที่ทุกคนทราบนะครับตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของทรัมป์กับจีนมันเป็นเรื่องของสหรัฐ
ค่ะ อือหือ
กับจีนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเองอ่ะเราเองหมายถึงไทยเองก็คงจะต้อง พยายามดู เรื่องของสินค้านะฮะที่เราจะพยายามที่จะสามารถที่จะส่งออกไปแข่งขันได้เพราะแน่นอนผมว่าทุกคนตอนนี้ก็เริ่มที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นเอาตรงๆคืออเมริกาเองก็ก็อยากทำให้ตัวเองเป็นผู้ที่แข็งแรงจีนก็ต้องอยากให้ตัวเองเป็นผู้ที่แข็งแรงเพราะว่าวันนี้ทุกคนรู้ดีว่าโลกมันยากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
คือคือต้องเรียนว่า กลับไปจุดที่ก่อนจะเกิดโควิดเนี่ยภาวะเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันยากอยู่แล้วนะครับหลายท่านอาจจะพยายามวิเคราะห์การลงทุนโดยดูสถิติในอดีตแต่ผมอยากเรียนเลยว่าสถิติมันอาจจะใช้ได้น้อยลงเรื่อยๆเพราะว่า
อืม ค่ะ อือหือ อืม
เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างอย่างอย่างก่อนหน้านี้เรารู้อยู่แล้วว่าเศรษฐกิจชะลอตัวลงจีนเนี่ยไม่ไม่ได้มีโควิดเนี่ยจีนก็ชะลอเองโดยธรรมชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า
อืม
เรื่องของการป้องกันตัวหรือเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยจะเป็นมิติสำคัญจากนี้ไป
อืมอือหือ
ในสี่ปีข้างหน้ามันไทยเองเราก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันคือคือผมคิดว่าสิ่งที่เราทำมาได้ดีในในในอดีตตลอดคือการกระจาย
ค่ะ อือหือ
กระจายตลาด
อือหือ
นะครับเราไม่ได้พึ่งใครจนทำให้เขา ปัญหาแล้วเรามีปัญหา
แล้วเราจะกระทบอืม
แต่วันนี้เรามีปัญหาตรงเรื่องการท่องเที่ยวอยู่
ค่ะ
ต้องยอมรับว่าเราก็พึ่งมันก็เริ่มเป็นเป็นเป็นจุดที่เราเห็นชัดว่าเอ๊ะเราพึ่ง
อืม มากเกินไปหรือเปล่า
จีนเยอะเหมือนกันอ่าผมว่าตอนนี้คนก็พยายามจะกระจายความเสี่ยงหรือกระจายกระจายตลาดเพราะฉะนั้นผมผมเชื่อว่า
ค่ะ
มิติของจีนกับไทยยังไงเนี่ยผมคิดว่าภาพมันยังคงไม่ได้เปลี่ยนเร็วๆหรอกนะครับแต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อือหือ อืม
จากการที่จีนเองเขาก็คิดว่าเขาก็จะดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็ทั่วโลกก็เป็น deglobalization
ใช่
ในทิศทางหลังโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะทีนี้มาถึงเรื่องหุ้นไทยดีกว่านะคะว่า
ใช่ ครับ
ประเมินยังไงในอนาคตนะคะ
อืม
เมื่อไหร่จะฟื้น แล้วก็ในแง่ของสิ่งที่เห็นเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของภาพดัชนี แต่ว่าอาจจะต้องมาดูราย
ครับ
sector หรือว่าอุตสาหกรรมที่อาจจะมีความแตกต่างกันด้วย
อืม ครับ
มองยังไงบ้างคะ
คือคือถ้าดูหุ้นไทยเนี่ยเราจะมีส่วนที่เป็นหุ้นต่างหุ้นที่เพิ่งเรียกว่าหุ้นที่เป็นเกี่ยวข้องกับ global นะครับเช่นน้ำมันเช่นส่งออกนะครับแล้วก็หุ้นที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศ
อืม ค่ะ อือหือ
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเลยก็คือหุ้นที่กระทบจากโควิดมากๆก็คือขนส่งท่องเที่ยวอันนี้เราทราบกันดีนะครับ
ค่ะ อือหือ
จริงๆการวิเคราะห์ตรงนี้มันมองได้หลายมิติแต่วันนี้ผมขอวิเคราะห์ในมิติของผลประกอบการหรือว่าปัจจัยพื้นฐานเป็นหลักแล้วกันเพราะว่าเราเราจะได้มองได้ไกลหน่อยเพราะงั้นถ้ามองจากเหตุการณ์ระยะสั้นๆมันอาจจะดูยากนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยถ้าเราลองเอาผลประกอบการของทุกกลุ่มเลยเนี่ยของปี
ค่ะ
สองพันสิบเก้า เนี่ยมาเป็นตัวเป็นตัวตั้งเนี่ยนะคำถามคือว่า กำไรสุทธิหรือผลประกอบการของแต่ละกลุ่มเนี่ยจะกลับไปปี สองพันสิบเก้า เนี่ย
อืม
หรือยัง นะปีนี้เนี่ยต่ำแน่นอน
ค่ะ
ปีหน้าเนี่ยไปถึงหรือยัง
อือฮึ
ก็ต้องบอกว่าบางกลุ่มยังไปไม่ถึง
อืม
อ่าแต่บางกลุ่มจะไปถึงสิ่งที่ผมกำลังพยายามจะสื่อคือแปลว่าอะไรแปลว่าถ้ากลุ่มที่กำไรเนี่ยเริ่มกลับไปที่ปี
ค่ะ
สองพันสิบเก้า ได้ในปีหน้าเนี่ยราคาหุ้นมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ดีแต่แต่กลุ่มที่ยังไปไม่ถึงก็อาจจะค่อยๆปรับขึ้นแล้วดูทิศทางว่ามันจะกลับไปถึงเมื่อไหร่เหตุผลที่ต้องใช้ปี
อืม ค่ะ
สองพันสิบเก้า
เป็นพื้นฐานเพราะว่า
ก็เพราะว่ามันคือปกติถูกไหมฮะมันคือภาวะของกำไรที่ก่อน
อืม โควิด
โควิดซึ่งหมายความว่าเราถ้าเราตั้งความหวังในการลงทุนเราก็ควรหวังว่าบริษัทนี้คงจะต้องเก่งกว่า
ก่อนหน้านี้อ่า
สองพันสิบเก้าไม่งั้นไม่งั้นมันก็จะไม่ไม่สมไม่สมกับมูลค่าหุ้นหรือว่าราคาที่เราเข้าไปซื้อหรือว่า
อือฮึ
valuation ที่มันอาจจะสูงเกินไปถ้ามันไปไม่ถึงนะครับมันผมถ้าผมจะสรุปเป็นเป็นกลุ่มง่ายๆคือว่ากลุ่ม
ค่ะ
domestic นี่แหละกำไรเนี่ยปีหน้าจะยังไปไม่ถึง
อืม อืม
สองพันสิบเก้าเพราะได้รับผลกระทบจากปัญหาโควิดอยู่พอสมควรโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยการบริโภค
ค่ะ
การท่องเที่ยวเนี่ยมันมีผลกับการบริโภคด้วยเราเราทราบอยู่แล้วนะครับไม่ต้องนับไม่ต้องนับถึงเรื่องของการเอ่อเรื่องของนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของการปรับตัวของเราเองนะครับการใช้ชีวิตของเราเองในประเทศด้วยนะมันก็มันก็จะมีผลเหมือนกันแต่ในกลุ่มของที่เป็น
ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
global เนี่ยในปีหน้าเนี่ยกลับจะฟื้นตัวได้เร็วนะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นฐานต่ำในปี
อืม
สองพันสิบเก้าอ่าต้องต้องยอมรับอันนี้ถ้าเรามองกันที่ผลประกอบการก็ต้องยอมรับว่ามันมีมันมีผลเรื่องของฐานแต่ยังไงก็แล้วแต่ในการลงทุนเนี่ยเราก็คงมองว่าเอ๊ะปี
ค่ะ อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยพวกหุ้น global เนี่ยจะฟื้นตัวได้ได้ค่อนข้างเร็วในเชิงของผลประกอบการเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมสรุปเร็วๆก็คือว่าหุ้น
อืม
domestic เนี่ยในในปีหน้าเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ปีที่ที่ดีมากแต่เป็นปีที่สามารถที่จะทยอยสะสมเพราะว่าเราก็เชื่อว่าเหตุการณ์ต่างๆในเชิงของโควิดเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะเริ่มดีขึ้นในครึ่งหลังของปีหน้าอันนี้เป็นสมมุติฐานที่ที่เรามองไว้ด้วยเหตุผลที่เลือกที่เชื่อว่าหนึ่งคือการจัดการ
อืม ค่ะ
เรื่องของการระบาดนะครับอันที่สองคือเราก็ต้องมีความหวังเรื่องวัคซีนแหละเพียงแต่ว่าประสิทธิภาพของวัคซีนมันคงไม่ได้มาแล้วแก้ได้ทันทีมาก็คงใช้เวลาซึ่งก็ถือว่าครึ่งหลังของปีหน้าน่าจะเป็นครึ่งหลังที่เรียกว่าสมเหตุสมผลแล้วกันเราไม่ได้มองโลกในแง่ดีว่าเดือนนี้
อือฮึ ค่ะ ใช้ได้เลยอือฮึ อือฮึ
บริษัทบางบริษัทจะประกาศว่าวัคซีนจะผ่านเกณฑ์แล้วอะไรเราก็ไม่ได้หวังว่าวัคซีนเข็มแรกแล้วมันจะช่วยทั้งโลกได้มันก็ไม่ได้หวังงั้นโดยเฉพาะยิ่ง
อา ค่ะ
ในบ้านเราก็ต้อง
อือฮึ
ค่อยๆปรับตัวเข้าไปเพราะฉะนั้นในเชิงของหุ้นมันก็จะเป็นภาพเดียวกันก็คือว่าก็จะเริ่มเห็นกลุ่มที่ขึ้นกับกลุ่มที่ยังขึ้นช้า
ค่ะ อืม
ก็แปลว่าดัชนีก็อาจจะค่อยๆขยับ
อืม
ตัวเพิ่มขึ้นแต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ถ้าเรามองมิติของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยหรือ Fund Flow ที่เราชอบชอบพูดกันเนี่ยในปีนี้เนี่ยเราถูกขายค่อนข้างหนัก
สามแสนล้านแล้วค่ะปีนี้อืม
สามแสนล้านซึ่งผมถ้าผมจำไม่ผิดไม่เคยเห็นปีไหน
หนักขนาดนี้
หนักขนาดนี้อ่าอันนี้ต้องยอมรับนะแปลว่าเงินก้อนที่ถูกขายออกไปเนี่ยต้องถามว่าทำไมเขาขายหนึ่งหนึ่งคือเขาขายไปที่อื่น
<laughs> ค่ะ อืม อืม
เพราะว่าไปชอบ sector อื่น สองเขาขายเพราะเขาไม่มั่นใจในปัจจัยพื้นฐานของผลประกอบการ ก็แปลว่าถ้าสิ่งที่ผมคาดการณ์หรือสิ่งที่ทีมงาน
ค่ะ
เอส ซี บี เอส คาดการณ์ถูกก็คือผลประกอบการมันเริ่มฟื้นตัว
อืม
จี ดี พี เราเริ่มที่จะค่อยๆ ปรับตัวดีขึ้นปีหน้าเราอาจจะมองประมาณสัก
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ดีมากแต่ก็คือดีกว่าติดลบปีนี้
อืม ค่ะ
ก็แปลว่าเสน่ห์ของหุ้นไทยหรือว่าตลาดอาเซียนเนี่ยซึ่งโดยธรรมชาติตลาดอาเซียนในเสน่ห์เราคือ domestic consumption ถูกไหมฮะเราไม่ได้เป็น
อือฮึ
tech เราไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาเราเป็นเราเป็นฐานการผลิตพวกอาหาร
ค่ะ
สินค้าเกษตร หรือว่าบริการที่ดีการท่องเที่ยวที่ดี
อือฮึ
สิ่งเหล่านี้มันจะดึงให้เม็ดเงินเนี่ยกลับมาที่ตลาดหุ้นไทย ซึ่ง
อืม
ผมก็หวังว่าถ้าจะถ้าจะให้มองแบบมีความมั่นใจหน่อยก็คือครึ่งหลังปีหน้าเนี่ย
ค่ะ
เราควรจะเห็นสัญญาณเหล่านี้กลับมานะครับแต่ถามว่าในเชิงของถ้าคุณโจไบเดนมาจริงๆนะวันนี้เรายังไม่รู้แต่ถ้าเกิดมาจริงๆ
อืม ค่ะอืม
แน่นอนตลาดเอเชียก็อาจจะดีขึ้นในส่วนหนึ่งก็คือคงจะเป็นตลาดในฝั่งของเอเชียเหนือนะครับก็คือ
อืม North Asia นะคะ
เรื่องของการคุยกันกับจีนหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะคุยได้คุยได้ง่ายขึ้น
อืม
คุยได้ชัดเจนขึ้น
ค่ะ
อันนี้อันนี้จะเป็นภาพทางเอเชียเหนือเรื่องอย่างหนึ่งคือเอเชียเหนือเนี่ยเป็นตลาดที่มีเทคโนโลยีเป็นเป็นตลาดที่มีหุ้นเทคโนโลยี
ค่ะ อ่า
จริงๆถ้าเราดูปีนี้นะกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ของบ้านเราเนี่ยปรับตัวขึ้นเกิน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้
อ่าอันนี้ก็ต้องเป็นเป็นคำตอบว่าตลาดจริงๆ ก็ไม่ใช่ว่าหุ้นไทยไม่มีหุ้นที่ขึ้น แต่เขาเลือกที่จะลง
ค่ะ อ่าฮะ
ใน sector ที่มันมีอนาคตที่ชัดเจนมากกว่า
อืมแปลว่าตอนนี้
นะครับ
bottom ผ่านมาแหละ
ผมคิดว่าวันนี้เราก็คงอยู่ประมาณ พันสอง พันสองร้อยย่อๆลงไปหน่อยอ่าซึ่งผมก็เชื่อว่า
บวกลบ อะค่ะ
bottom เนี่ยก็คงจะอยู่แถวๆนี้นะครับ อาจจะบวกลบไม่มาก
อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าเราจะถอดปัจจัยเสี่ยงเรื่องของการเลือกตั้งออกไปเนี่ยมันก็คงจะดึงให้
อืม
bottom เนี่ยยกขึ้นมาด้วยนะครับถ้าเรามีข่าววัคซีนเข้ามา
อืมฮึ
เรามีการกระตุ้นเศรษฐกิจของของประเทศเข้ามา bottom มันก็คงจะจะจะเรียกว่ายกขึ้นมา
ค่ะ
ตอนนี้ที่เราเห็นแรงขายของตลาดไทยเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นการขายเพื่อลดความเสี่ยงผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่
อืม
สี่ ถ้าเราสังเกตดูดีๆทำไมหุ้นไทยถึงลง
อือฮึ
ทั้งๆที่เคยขึ้นไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ขึ้นไปถึง
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ สอง wave นั้นเป็นสอง wave ที่ขึ้นมาเพราะว่าการฟื้นตัวของผลประกอบการในไตรมาสสามซึ่ง
อือฮึ
ปรากฏว่าออกมาเนี่ยจริงๆก็ถือว่าใช้ได้นะฮะเพราะว่าเราเห็นเรื่องกำลังซื้อที่กลับเข้ามาหลังจากที่คลายล็อกดาวน์แต่แต่หลายคนเริ่มกังวลแล้วว่ากำลังซื้อนั้นเนี่ยมันจะเริ่มหมดลงเพราะว่าเราซื้อไปเยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม หมดมาตรการอ่าอ่าค่ะ
มันซื้อไปเยอะเพราะว่ามันเป็นการกระตุ้นเอ้ยโทษทีมันเป็นกำลังที่อั้นไว้กำลังซื้อที่อั้นไว้มันคิว
อืม
สี่ ก็อาจจะเป็น Q ที่ soft ๆลงสำหรับตัวของ
อืม กำลังซื้อค่ะ
ตลาดหุ้นไทย แล้วก็กำลังซื้อแล้วก็มองไปต่อในเรื่องของการฟื้นตัวในปีหน้า
อืม
ซึ่งก็ก็น่าจะเป็นลักษณะของการลงไม่ลึก แต่ว่าก็ยังไม่ได้ขึ้นไปไหนไกลแล้วก็เป็นการ
อืม
selective
ค่ะเพราะฉะนั้นกลุ่ม
นะครับ
global ที่น่าจะได้อานิสงส์เต็มๆมีแนะนำไหมคะว่าเป็นเอ่อตัวไหนเป็นพิเศษ
จริงๆกลุ่มกลุ่ม global เนี่ยเราเราก็คงจะมองพวกอาหารและเกษตรไว้ก่อนอ่าซึ่งเป็นกลุ่มที่ชัดเจนแต่ว่าผมเชื่อว่าปิโตรเคมีน้ำมันก็จะฟื้นตัวเหมือนกัน
อ่าค่ะ อือฮึ อืมค่ะ
ด้วยด้วยเหตุผลของเรื่องของลักษณะของการฟื้นตัวที่เป็นไปตาม global แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า
อืม
หลังจากคลายล็อกดาวน์แล้วการเดินทางการขนส่งการใช้น้ำมันก็คงกลับมาแต่นั่นก็คือเป็นเพียงระยะสั้นเพราะอย่างที่บอกคือสุดท้ายเนี่ยภาพใหญ่ของของ
จะกลับมา อืม
commodity ในพวกนี้เนี่ยก็จะเจอปัญหาเรื่องของการปรับโครงสร้างอยู่ดีอ่าอันนั้นจะเป็นเรื่องระยะยาวแต่เราพูดถึง
พลังงานทดแทนอ่า
ระดับสามเดือนหก
ช่วงสั้นๆก่อน
เดือนในมิติที่มีโอกาสที่จะฟื้นตัวเราน่าจะเห็นตรงนี้ได้